ครับตัวนี้นะครับไฟสองหน้า 90 เซนนะครับ แปลงใส่บอร์ดนะครับ 8 ช่องพร้อมกล่องสวิตช์มีไฟโชว์สเต็ปนะครับ ลูกค้าต้องการให้กล่องสวิตช์สามารถ ถอดจากสายได้นะครับ ก็เลยใช้กล่องตัวใหม่นะครับกล่องตัวใหม่ ปุ่มควบคุมก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็จะมี เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงนะครับสวิตช์เลื่อนลง1ตัวนะครับ memory 3ปุ่มนะครับ ก็เลือก mem เองได้นะครับ ตามต้องการนะครับ ผม mem หรี่หน้าซ้ายขวาไว้นะครับ แล้วก็หรี่ข้างนะครับ สเต็ปทางหลวง1ปุ่มนะครับ กล่องสามารถถอดได้ ตอนนี้ปลดสายออกก็ไฟยังเล่นอยู่นะครับ โอเคครับ